อำเภอศรีราชา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ของ เทศบาลผมไม่แน่ใจว่าอีกอีกอบตหนึ่งชื่ออะไรไม่แน่ใจนะครับของในพื้นที่ของอำเภอปลวกแดงนะครับแล้วก็
ตามาด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ นำคูปองนะคะที่ได้รับจากกรมลงทะเบียน สะดวกตรงไหนนั่งตรงนั้นได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องนั่งรวมหมู่บ้านเดียวกันนะคะเลือกที่นั่งตามความสะดวกนะคะตามความพอใจนะคะ
ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านนักวิชาการ สื่อมวลชน
นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองโครงการเจ็ดแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ได้เก็บเกี่ยวประโยชน์จากการ
ประเด็นที่เราได้รับมาเบื้องต้นก่อนที่เราจะมารับฟังทุกท่านเพิ่มเติมเนี่ยทางหน่วยงานราชการแล้วก็
แล้วไฟไหม้จริงๆไฟไหม้แต่ผมบอกไม่มีทางเข้า ถามว่าลุงทำไมถามแบบนี้ โรงงานให้มีทางเข้าทางเดียวนะ ทางออกทางเดียว มีแต่ชิบหายหมด
นะคะทางด้านหน้านะคะท่านนายกอบตนะคะเขาคันทรงนะคะ
อยู่บริเวณทางด้านทิศใต้จะมีการลงทุนไปอยู่ทางในส่วนของสำนักงานพื้นที่โครงการของเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะคะในพื้นที่ของอำเภอศรีราชาตัวของความเป็นมาที่เราจะเลือกพื้นที่ตรงนี้ก็เพราะว่ามันมีโครงข่ายเรื่องของการคมนาคมเนี่ยที่สะดวกสบายใกล้กับ
อยู่นะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะรับเอกสารเสร็จแล้วนะคะเช็คเอกสารในถุงสักนิด